สวัสดีจ้า วันนี้เจดก็พาลงท่งนาอีกคือเก่าจ้า พามาเฮ็ดเวียกจ้ามื้อนี้ ขนข้าวจ้า หลังจากที่เกี่ยวแล้วแล้ว เฒ่าพ่อก็มัดแล้วแล้ว วันนี้พามาขนข้าวไปเข้าลานพี่น้อง มาซอยเพิ่นโยนข้าวจ้ะ โยนข้าวใส่รถ มัดข้าวแต่ละมัดก็หนักหนัก อีพ่อเลาเฮ็ดมัดใหญ่ใหญ่ซะแล้ว ยกก็แทบสิบ่ไหวเลยจ้ะ มื้อนี้ก็แดดดีคัก แต่ยังดีจ้ะที่มีลมอยู่จักหน่อย มาซอยกันสองคนกับพี่ชายจ้ะ อั่นรถก็จ้างเพิ่นมาขนให้จ้ะนั่น <laughs> หลายขั้นตอนคักจ้ะ กว่าสิได้มาเป็นข้าวอยู่ในเล้า เป็นเม็ดให้เรากินนะจ้ะ เมื่อยเมื่อยจ้ะ <laughs> ขนเสร็จแล้วก็ยังสีอีกอยู่นะจ้ะ เหลือสีข้าวอีก โอ้ กว่าสิแล้ว
เขาเป็นคนข้ามมาเยอะ
ภาพสั่นก็กราบขออภัยเด้อจ้า แต่พอเฮ็ด YouTube มานี่ ไม้กันสั่นพังไปสองตัวแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังหาเงินซื้อใหม่อยู่ <laughs> ภาพอาจสิสั่นจักหน่อยก็กราบขออภัยเด้อจ้า ขนเสร็จแล้วเพิ่นก็ขนเข้าไปไว้ในบ้านพู้นล่ะจ้ะ ในสวนในบ้านพู้นล่ะ กว่าสิเสร็จกว่าสิแล้ว ใส่หลายก็บ่ได้จ้ะ รถมันติดหล่ม ระหว่างรอรถมาก็ถือโอกาสนอนพักไปในโตเลยจ้ะ <laughs> นอนท่ารถ มื้อนี้ภูมิใจก็ออกมานำจ้ะ วันหยุดบ่มีคนเบิ่งให้เนาะจ้ะ รถมาแล้วก็เตรียมตัวโยนข้าวต่อเลยจ้ะ มาเด้อพี่น้องเต็มคูนาเลยจ้ะข้าว นาข้างข้างเพิ่นก็เรียบร้อยเบิดแล้วจ้ะ เพิ่นเอารถเกี่ยวเนาะ อยู่เรือนนี่ยากนำผู้เฒ่า ต้องตามใจผู้เฒ่าจ้ะ มาออกกำลังกายนำกันเด้อจ้ะ ผู้ใดอยากจ่อยผู้ใดอยากผอม มาโยนข้าวมาออกกำลังกายจ้ะ <laughs> ได้เหงื่อดีคักขนาดเลย โอ้ รอบนี้ใส่หลายคักเลยจ้ะ <laughs> เป็นตาล้มแท้ล่ะ <laughs> ข้าวก็เต็มคูนาเลยจ้ะขนมาไว้พู้นล่ะจ้ะ เข้าไปฮอดตีนบ้านพู้นละ เที่ยงแล้วแจงก็เข้ามาบ้านจ้ะ มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินไปส่งเพิ่นอีกเนาะจ้ะ ไม่ขาดบ่ได้ก็คือตำบักหุ่ง นึ่งข้าวเพิ่มอีกจักหน่อยค่ะ ย้านเพิ่นบ่อิ่มเนาะ ข้าวร้อนร้อนจ้ะ ข้าวใหม่เดะจ้ะ ข้าวใหม่ร้อนร้อนหอมหอม ส่ายข้าวแล้วแล้วก็ฝานบักหุ่งตำจ้ะ ขาดบ่ได้ก็คือเมนูตำบักหุ่งนี่ล่ะ อาหารอีสาน กินเผ็ดเผ็ด เฮ็ดมาเมื่อยเมื่อยกินเผ็ดเผ็ดนี่ โอ้ย สดชื่น มีแรงยาวยาวเลย เฮ็ดเสร็จแล้วแจงก็สิเอาออกไปส่งเพิ่นอยู่ในสวนเนาะจ้ะ
ข้าว
มากินข้าวครับ
ไปกินข้าวครับ
นี่ล่ะจ้าแนวกินเที่ยงมื้อนี้ก็มีลาบก้อยพี่น้อง ลาบก้อยซอยแซ่ขมๆบ่
นี่ก็แซมบักหุงด้วยนะ นี่บักหุง
อันนี้ต้มแซ่บ
นี่ก็ฟุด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 
ปากน้ำจ้ะ อันนั้นก็ตำบักหุ่งฝีมือแจงพี่น้อง
ฟุดฟุดฟุด ฟุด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 
เป็นตาแซ่บบ่
โอ้อันนี้ไหลทางเลย
ขาดบ่ได้ก็คือลาบอีกเมนูหนึ่งจ้ะ คนนั่งไล่แมงวัน <laughs> ไล่แมงวันดีๆ เดี๋ยวเขาจะมากินข้าว
ไปกินข้าวเข้าไปกินตำบักหุ่งกัน
เออ กินส้มตำมากินข้าวไหมครับ พูดดีเลย
ไปกินข้าวไหมครับ
มีหยังแน่ลูก
มีตำบักหุ่งแล้วก็อันนี้แล้วก็มีอันนี้อันนี้อันนี้
มีหยังอันนี้
แล้วก็ตำบักหุ่ง
ลาบก้อย
ลาบคือลาบก้อยเหรอ
ลาบก้อยนั่นไหม
ลาบก้อยคือลาบอะไร
แกงไก่ ต้มไก่
แกงไก่นี่คือลาบก้อยนี่คือแล้วเลย
ต้มแซ่บ
แซ่บนี่คือลาบไก่
มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันบัดนี้
ไม่กินข้าว
เมนูอาหารเที่ยงจ้ะ นั่งกินอยู่ใต้ร่มยางใหญ่พี่น้อง ต้นยางนา ต้นใหญ่ๆ บรรยากาศเย็นเย็นพี่น้องใต้ร่มไม้
ถ้าขามันบ่หามันบ่ขาดง่ายๆดิมันหาเป็นนี่
ขนเรียบร้อยแล้ว นี่แจนพามาเบิ่งข้าวจ้ะ
และนี่ก็คือผลงานพี่น้องข้าวที่เฮาขนมาแล้วจ้ะนี่จะเป็นกองข้าวเจ้า และนี่จะเป็นกองข้าวเหนียวพี่น้อง
ข้าวปีนี้ถือว่าได้หลายคักจ้า ข้าวเจ้าก็ได้หลาย ข้าวเหนียวก็ได้หลายคัก
และจ้าข้าวที่ขนมามื้อนี้แล้วจ้ะนี่จะเป็นกองข้าวเหนียวได้บักหลายเลยจ้ะพี่น้อง จากต่อไปก็สิพาพี่น้องไปสีข้าวช่วงนี้อาจจะไปเยี่ยมไปยามช้าจักหน่อยแล้วจ้ะเพราะว่าคาเฮ็ดเวียกอยู่ <laughs> คลิปนี้แจนก็ขอจบเพียงส่ำนี้ค่ะ ขอฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แจนแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย